และคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแชร์ไอเดียนะครับว่าเวลาเราขุดตัวคริปโตเคอเรนซีหรือว่าขุดบิทคอยน์เนี่ยระหว่างขุดกับ NiceHash นะครับกับการขุดพูลโดยตรงเนี่ยมันจะมีข้อดีหรือข้อเสียต่างกันยังไงนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาในช่องนี้นะครับแล้วก็ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับผมเองก็ฝากไปกด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเปลี่ยนการแจ้งเตือนเป็นทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปสาระหรือคลิปสอนของผมโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับผมพีชจาก iPitch Channel นะครับก็เจอกันอีกครั้งนะครับผมไปเห็นในช่องอื่นๆนะครับเขาก็จะแนะนำเรื่องของการขุดนะครับว่าไปสมัครของตัว NiceHash หรือ NiceHash เนี่ยนะครับแล้วก็ขุดโดยที่ใช้เลขบัญชี address BTC ของเราเนี่ยเอามาใส่ในตัว NiceHash นะครับแล้วก็ขุดออกมาเป็น BTC นะครับแต่ว่ามันก็จะมีอีกแนวคิดหนึ่งนะครับก็คือไปขุดกับ pool โดยตรงนะครับอย่างเช่นผมเองนะครับผมขุดเป็น Ethereum นะครับอย่างคลิปก่อนๆนะครับที่ผมได้มาแชร์ไอเดียเรื่องของการขุดคลิปแรกๆเลยนะครับผมก็จะบอกอยู่แล้วนะครับในคลิปว่าผมขุดเป็น Ethereum นะครับเป็นเบอร์ 2 ของตัว Cryptocurrency อันนี้นะครับแต่ทีนี้เนี่ยคลิปนี้นะครับผมก็จะมาโฟกัสให้เห็นกันชัดๆนะครับว่าตกลงข้อดีข้อเสียของการขุดเข้าเป็น BTC โดยตรงกับขุดเหรียญโดดๆเนี่ยมันจะมีข้อดีข้อเสียต่างกันไงนะครับก็เดี๋ยวมาดูหน้าจอเลยนะครับคือผมอยากจะให้ดูอันนี้ขึ้นมาก่อนนะครับเข้าเว็บนะครับ what to mine นะครับ whattomine.com นะครับกดเข้าไปปุ๊บนะครับ ก็จะมีหน้าจอเนี่ยมันจะมีเป็นตัวการ์ดนะครับซึ่งผมก็จะติ๊กเป็นตัว การ์ดที่มีนะครับ3070แล้วกันนะครับ อันนี้นะ อันนี้ในเว็บมันก็ยังไม่ได้อัปเดตนะครับมี3090ขึ้นมานะครับ เอาเป็นว่าเอาอัปเดตสุดก็เป็น3070นะครับก็กด calculate ไปเลยนะครับปุ่มตรงนี้นะครับ ค่าไฟเนี่ยผมใส่เป็น 0.2 ดอลลาร์นะครับก็ตกประมาณ หน่วยละ6บาทประมาณนี้นะครับ ก็ตีหนักๆไปก่อนนะครับทีนี้นะครับ พอเรากด calculate ปุ๊บนะครับมันก็จะโชว์ด้านล่างนี้นะครับว่าตัว Ethereum นะครับก็คือ ขุดได้มันก็ดูเหมือนจะได้เยอะนะครับช่องมาดูช่อง profit ช่องนี้นะครับ ก็คืออยู่ที่ประมาณ4ดอลลาร์พอหักไฟแล้วเนี่ยก็จะเหลืออยู่ 3.55 ดอลลาร์นะครับ ก็ตีกลมๆว่าประมาณ100กว่าบาทเลยนะครับ130อะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้ มาดู NiceHash นะครับที่เขาแนะนำกันนะครับก็คือขุดได้อยู่ที่ 3.24 นะครับ คือจริงๆถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับมันต่างกันอยู่ประมาณ 0.3 เหรียญนะครับต่อวันเนาะก็ตกประมาณ 10% นะครับคือ NiceHash เนี่ยผมขอให้ความรู้นิดนึงก่อนละกันนะครับมันเป็นเหมือน เว็บที่มันเป็นนายหน้าคนงานเนาะเราต้องคิดอย่างนี้นะครับว่าตัวเราเนี่ยเราเอาเครื่องของเรานะครับ ตัวการ์ดจอของเราเนี่ยมันเป็นเหมือนคนงานเนาะทีนี้ NiceHash เนี่ยก็จะเป็นเหมือนนายหน้านะครับ ก็คือเอาคนงานของเราเนี่ยไปแจกจ่ายว่าคนไหนต้องการจะขุดเหรียญไหนก็คือมาซื้อแรงงานก็คือซื้อแรงงานจากเครื่องของเราประมาณนี้นะครับ ทีนี้เขาก็จะมีการหักค่านายหน้าแล้วกันเนาะก็คือเป็นที่มาเนาะว่าราคามันก็จะดู drop กว่าจากการที่เราขุดโดยตรงนะครับ ข้อมูลก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งตัว NiceHash เองเนี่ยก็ผลิตตัวโปรแกรมออกมานะครับ แล้วก็มีเป็น OS ของเขาเองด้วยนะครับ คล้ายๆว่าเขาก็จะมีการ benchmark ตัวการ์ดของเรานะครับ ว่าการ์ดของเราเนี่ยทำการ overclock ประมาณอย่างนี้แล้วเนี่ยการ์ดของเราเนี่ยขุดแต่ละอัลกอริทึมเนี่ยได้ประมาณไหนนะครับ แต่ละเหรียญเนี่ยมันก็จะมีอัลกอที่ไม่เหมือนกันนะครับ ทีนี้พอได้ข้อมูลมาปุ๊บเขาจะเอามาคำนวณกับราคาเหรียญในณตอนนั้นนะครับ แล้วก็หาคล้ายๆว่าหาตัวที่ได้กำไรเนี่ยเยอะที่สุดเนี่ยมาให้เรานะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าณปัจจุบันนี้นะครับตัวเหรียญ Ethereum เนี่ยราคามันพุ่งกระฉูดกระโดดไปกว่าเหรียญอื่นเนี่ยเวลาขุดออกมาเนี่ยมันก็จะได้เยอะอยู่แล้วนะครับ ผมเข้าใจว่าไม่ว่าการ์ดใบไหนแล้วกันนะครับเนี่ยไม่ว่าเราจะติ๊กเป็นการ์ดใบไหนนะครับกด calculate ออกมาเนี่ย ตัว number one เนี่ยก็จะเป็น Ethereum ตลอดนะครับ อย่างเช่นค่ายสีแดงเนี่ยนะครับ ค่ายแดงก็คือของตัว AMD นะครับ มันก็จะเป็น Ethereum เป็นหลักอยู่แล้วนะครับ เนี่ยครับอัลกอริทึมของมันที่ใช้ในการขุดก็คือ eTrash เนี่ย มันก็จะเป็นตัวที่ได้กำไรสูงสุดนะครับ ซึ่งตัว NiceHash เองนะครับก็คือมันก็จะถูกหักค่านายหน้าลงมานะครับ ก็จำนวนเงินนะครับที่ได้เนี่ยมันก็จะลดลงนะครับ คือให้มองกลางๆแล้วกันเนาะว่า คือขุดตรงเนาะเราก็เป็นเหมือนนายเหมืองนะครับ บอกคนงานเราเอ้ยไปเหมืองนี้ Ethereum เนี่ยจริงๆเขาก็ขุดกันหลายๆเหมืองเนาะคล้ายๆว่าเป็น pool แล้วกันเนาะเขาเรียกว่าเป็นบ่อแล้วกันบ่อคล้ายๆบ่อเหมืองนี่แหละนะครับ ก็คือเราเอาแรงงานเราลงไปขุดเนี่ยมันก็จะมีหลาย ๆ เว็บนะครับที่เป็นเหมืองนะครับ เว็บเหมือง ทีนี้ NiceHash เนี่ยก็จะมีหน้าที่มีไปหาคนงานเนี่ยมาปล่อยไปตามเหมืองประมาณนี้นะครับ คนไหนต้องการซื้อแรงเหมืองตรงนี้ตรงนี้เท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยมันก็จะมีการประมูลกันเกิดขึ้นนะครับ ในตัวเว็บ NiceHash เองนะครับ ทีนี้ก็ถ้าเราเอาเครื่องเราไปลงว่า เอ้ย เรามีคนงานนะ เขาก็จะเอาคนงานเราเนี่ยไปขุดในเหมืองนั้นประมาณนี้นะครับ อันนี้นะครับคือที่มาที่ไป เอาเป็นว่าพอผมพูดอย่างนี้เนี่ยมันก็ดูเหมือนเอ๊ะ NiceHash มันก็จะมีแต่ข้อเสียนึกออกไหมครับ เพราะว่าตัว NiceHash เองเนี่ยมันหักค่านายหน้าเราไปเนาะเราเนี่ยตังเราก็จะได้น้อยลงใช่ไหมครับ ถ้าเทียบออกมาเป็นเงินบาทหรือว่าเป็นเงินสกุลดอลลาร์เนี่ยมันก็ดูเนี่ยดูเทียบจากในเว็บเนี่ยรายได้เราก็เฮ้ยมันก็ต่างประมาณหนึ่งคือถ้าการ์ดแค่หนึ่งใบเนาะมันก็อาจจะดูต่างนิดๆหน่อยๆแต่ว่าพอถ้าใคร มีแรงขุดเยอะๆนะครับ หรือว่าใช้เป็นตัว 3090 เนี่ย เงินที่ต่างกันเนี่ยมันก็อาจจะเยอะประมาณนึงเนาะคือข้อเสียของมันเนาะก็คือณตอนนี้นะคือถ้า Ethereum มันพุ่งกระฉูดอย่างเงี้ยก็คือเราไปขุดโดยตรงขุดตรงที่ Ethereum เนี่ยมันก็จะได้จำนวนเงินเนี่ยที่คำนวณออกมาแล้วเนี่ยเยอะกว่านะครับ แต่ทีนี้ข้อดีของ NiceHash นะครับ ถ้าเกิดขุดใน Windows เนี่ยมันก็จะมีการ switch ให้ auto แล้วกันนะครับ switch auto เนี่ยหมายถึงว่า คือเขาจะเทียบเงินเป็น btc นะครับ ไอตัว NiceHash เนี่ยเวลาเขาจ่ายเงินออกมาเนี่ยก็อาจจะจ่ายเป็น btc ใช่ไหมครับพอเราขุดมาเป็น btc เนี่ยเขาก็จะคำนวณให้เองเลยนะว่าไอตัวเหรียญไหนหรืออัลกอริทึมไหนเนี่ยที่เครื่องเราขุดแล้วได้ profit ที่ดีที่สุดเนี่ยมันก็จะเลือกให้เองประมาณนี้นะครับ ก็คือถ้าเกิดเหรียญมีอยู่เหรียญหนึ่งเนี่ยราคาพุ่งกระฉูดขึ้นมา เช่นอย่างในหน้าจอนะสมมุตินะครับ ถ้าเป็นเหรียญรูปนกอันนี้นะครับ RVN เนี่ยถ้าเกิดเหรียญนี้อยู่ๆมีคนเข้าไปซื้อมันเยอะเนาะราคามันพุ่งกระฉูดเนี่ยตัว NiceHash เองนะครับ มันก็จะสวิตช์ ก็คือเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนอัลกอริทึมการขุดเนี่ยให้ auto นะครับ ก็คือมาขุดเหรียญที่มันเป็นอัลกอริทึมของตัว RVN ให้อัตโนมัตินะครับทำให้ ในบางช่วงเนี่ยที่มีเหรียญเหรียญหนึ่งเนี่ยที่มันพุ่งกระฉูดขึ้นมาเนี่ยตัว NiceHash ก็จะเหมือนเปลี่ยนอัลกอให้เองประมาณนี้นะ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องมาคอยดูแลประมาณนี้นะครับ อันนี้คือข้อดีของมันเลยเนาะ ก็อาจจะต้องมองหลาย ๆ ด้านเนาะ ถ้าใครมีเครื่องหลายเครื่องแล้วกันเนาะ ก็อาจจะแบ่งขุด NiceHash นิดนึง อีกส่วนหนึ่งขุด Ethereum อะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าในปัจจุบันนี้นะ ในณวันนี้นะ วันที่ 17 นะครับ วันอาทิตย์วันนี้เนี่ย คือยังไงก็ตามขุดโดยตรงเนี่ย ก็ยังได้เยอะกว่าตัว NiceHash นะครับ ผมลืมบอกไปนะครับ ข้อเสียของตัว NiceHash นะครับ ที่ผมเจอประสบกับตัวเองเนี่ย ก็คือเวลาที่มันเปลี่ยนเหรียญนะครับ เช่นอย่างเหรียญบางเหรียญเนี่ย เวลาการ overclock มันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเหรียญบางเหรียญเนี่ย เช่น Ethereum นะครับ มันต้องการใช้แรมเยอะๆอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ต้องลดไฟลงมาเพื่อประหยัดไฟเนี่ย บางทีพอเราเปลี่ยนอัลกอริทึมโดยตรงโดยใช้โปรแกรม NiceHash เนี่ย มันเปลี่ยน auto ใช่ไหมครับ แต่เวลา overclock เนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนตามประมาณนี้นะครับ มันก็อาจจะมีปัญหาเล็กๆว่าไอ้ profit ที่เราได้จริงๆเนี่ยมันควรจะต้องได้เยอะกว่านี้ แต่มันก็ได้ไม่ถึงอะไรประมาณนี้แหละนะครับ แล้วก็บางครั้งเนี่ยเวลา ถ้าเราใช้การ์ดจอหรือว่าการ์ดหลาย ๆ รุ่นที่มันไม่เหมือนกัน บางทีเนี่ยมันมีโอกาสที่แบบว่ามันจะ crash ระหว่างที่มันเปลี่ยนโปรแกรมได้นะครับ ประมาณนี้ ก็คือตัวโปรแกรม NiceHash เนี่ยมันจะ run คำสั่งไป run ตัวโปรแกรมขุดนะครับ ซึ่งโปรแกรมขุดมันมีหลาย ๆ ตัวเงี้ยครับ ก็ระหว่างที่มันเปลี่ยนอัลกอริทึมเนี่ย มันก็จะมีโอกาสที่ ตัว Windows ของเราเนี่ยมันจะค้างได้ ก็คือพอมันค้างเนี่ยเราก็เสียโอกาสในการเสียบปลั๊กรับตังค์ประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับก็จะมีข้อมูลอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือตัวเหรียญนะครับ คือมันมีเยอะแยะมากมายนะครับ บางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ขุดเป็น Ethereum เหมือนอย่างกับผมนะครับ ก็อาจจะไปขุดเหรียญที่แบบนอกกระแส หรือว่าเหรียญที่ดูแล้วตอนนี้เนี่ยน่าจะมีการดีดในช่วงระยะใกล้ๆอะไรเงี้ยครับเขาก็อาจจะไปขุดเหรียญนั้นเก็บไว้ หรือว่าบางคนเก็งว่าเหรียญนี้มันราคาขึ้นนะครับเขาก็จะไปขุดหาเหรียญพวกนี้เก็บมาไว้ก่อนประมาณนี้นะครับ แต่โดยส่วนตัวนะครับจากประสบการณ์นะครับ ผมขุดมาหลาย ๆ แนวแล้วนะครับ มีทั้ง NiceHash นะครับในช่วงแรกนะแล้วก็เป็น NiceHack ไปพักหนึ่งนะครับ ขุด พูโดยตรงของ Ethereum แล้วก็มาขุดพวกเหรียญนอกกระแสอะไรเงี้ยครับมันก็มีขึ้นมีลงนะครับ เอาเป็นว่าแนวคิดของเรานะครับ นักขุดเนี่ยก็คือเมื่อไหร่ที่เราซื้อหรือว่าลงทุนซื้อเครื่องมาแล้วนะครับ เราก็ต้องการคืนทุนให้เร็วที่สุดนะครับ ถ้าเกิดเรารับความเสี่ยงได้น้อยนะครับ แนะนำว่าก็ไปขุดเหรียญหลักๆนะครับ เหรียญ main หลักเนี่ยที่ผมแนะนำก็จะมีอยู่ 2 อันนะครับ btc หรือไม่ก็ตัว Ethereum นะครับ คือ btc เนี่ยก็ง่ายๆเลยนะครับ เราก็ขุด Nicehash NiceHash อันนี้นะครับ ก็คือขุดไอ้อันนี้ไปเลยนะครับก็ง่ายๆนะครับสำหรับ basic เริ่มต้นหรือว่าคนไม่อยากคิดเยอะนะครับ ขุด NiceHash เนี่ยง่ายๆไปเลยกับอีกอันหนึ่งนะครับ ขุด เข้าโดยตรงนะครับ ก็คือขุดเข้าหาตัว Ethereum นะครับ ซึ่ง 2 เหรียญนี้นะผมก็ยังแนะนำอยู่นะครับ ส่วนถ้าใครแบบเริ่มโปรแล้วนะครับ ก็ไปหาเหรียญอื่นขุดเนี่ยก็หากันได้เลยนะครับ แต่โดยส่วนตัวนะครับของผมก็อยู่กับปัจจุบันเนี่ยก็คือเรายังต้องหาเงินกินข้าวด้วยการใช้เงินที่ไม่ใช่เงินดิจิตอลนะครับ ก็แนะนำว่าขุดหาเหรียญที่มันมีรายได้เป็นเงินบาทไทยเนี่ยเยอะที่สุดก็จะดีที่สุดนะครับ ส่วนถ้าใครเป็นสายสะสมนะครับ ก็สะสมเหรียญนู่นเหรียญนี่นะครับ อยากจะขุดเหรียญไหนนะครับ ก็ไปเลือกขุดกันได้เลยนะครับ ก็คือสรุปง่ายๆนะครับท้ายคลิปนี้นะครับ NiceHash เนี่ยข้อดีของมันนะครับ คือขุดเป็น btc เลยนะครับ ไม่ต้องคิดเยอะนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นหรือว่ามือใหม่ยังไม่เชี่ยวชาญในการใช้คำสั่งต่างๆของการขุดนะครับ ก็ไปจบที่ NiceHash ก่อนเลยนะครับ ข้อดีของ NiceHash นะครับก็คือง่ายสะดวกแล้วก็เป็นเหรียญใหญ่นะครับ ที่ความผันผวนเนี่ยก็ถือว่าน้อยกว่าเหรียญเล็กๆ ส่วนข้อเสียของมันนะครับ ข้อแรกเลยนะครับ ถูกหักค่านายหน้าไปค่อนข้างเยอะนะครับ รายได้ก็จะน้อยกว่านะครับ อันที่2เนี่ยก็คือระหว่างที่เปลี่ยนอัลกอริทึมเนี่ยอาจจะมีการค้างของตัวโปรแกรมหรือว่าเครื่องค้างไปเลย อันที่3นะครับก็อาจจะต้องมาคอยจูนคอยเซตเนี่ยช่วงแรกเนี่ยอาจจะทำได้ลำบากกว่าประมาณนี้นะครับ ส่วนในทางด้านการขุดพูลโดยตรงนะครับ เช่นอย่างขุด Ethereum อย่างเงี้ยครับ ข้อดีก็คือขุดโดยตรงยาวๆได้เลยนะครับ เซตเครื่องค่อนข้างง่ายกว่านะครับ เพราะว่าเซตเนี่ยมันเป็นอัลกอริทึมเดียวนะครับ ก็คือ overclock แบบเดียว pattern เดียวไปเลยนะครับ แต่ว่าข้อเสียมันก็คือเวลาที่เหรียญอื่นราคาพุ่งเนี่ยเราก็อาจจะต้องมาปรับเซตเครื่องใหม่นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ไปก่อน สวัสดีครับผม